รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย สวัสดีครับ สวัสดีจ้าเด็กๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับกับรายการนิทานอาเซียน <laughs> รายการดีๆนะครับที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งแปลกครับของทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับผ่านคำถามที่ชวนให้คิดนะครับกับคำว่าจริงหรือไม่ครับจัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็พิธีกรคู่ของพี่ต้นวันนี้ก็คือพี่สมพงษ์ครับ นี่ต้นดูหน้าหลายตอนละไม่เห็นนายโชว์อะไรกับเขาเลย อันน่ท้าทายท้าทาย <laughs> งั้นวันนี้ครับพี่ต้นจะเผยความจริงเขาพี่ต้นมีความสามารถพิเศษเหมือนกันครับพี่ต้นจะมาโชว์ความสามารถพิเศษอะไรครับนั่นก็คือเสกแก้วน้ำธรรมดาใบนี้ให้ลอยได้ครับ โหเห็นเลยโหนี่เห็นเลยครับน้องๆอ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็ จับตาดูให้ดีครับ แก้วน้ำจะลอยขึ้นได้ครับ 1 2 3โอ้โหอีกทีไหมครับน้องๆอาจจะดูไม่ทัน <laughs> อีกทีครับ1 2 3เฮ้ยทำได้ไงอ่ะมันเสียบอยู่เงี้ยฮะ <laughs> เดี๋ยวทำไมอ่ะ อายฮะเดี๋ยวน้องๆรู้ทีหลังก็หาว่าพี่ต้นโกหกไงเนี่ยเสียบอย่างเงี้ยน้องก็ไม่เล่น <laughs> เอาเป็นว่าเราไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งแปลกกันดีกว่าครับว่าวันนี้นะครับเป็นเรื่องของประเทศลาวครับ จริงหรือไม่ครับที่เขาบอกว่าที่ลาวนะครับมีภูเขาครับชื่อว่าเขาควายครับซึ่งถือว่าเป็นที่ฝึกวิชาด้านคาถาอาคมและไสยศาสตร์เลยนะครับแล้วก็จอมขมังเวทเนี่ยโอ้โหเขาจะเดินทางไปที่นี่ครับแล้วก็ไปฝึกวิชาที่นั่นโดยผนังในถ้ำเนี่ยเขาบอกว่าจะเต็มไปด้วยอักขระวิชาอาคมต่างๆบนฝาผนังนี่เต็มไปหมดเลยครับน้องๆว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับ ไม่จริงแน่นอน ถ้าอย่างนั้นนะครับถ้าอยากจะรู้คำตอบกันเดี๋ยวเราไปฟังนิทานเรื่องเห็ดหัวลิงครับเป็นที่มาว่าทำไมภูเขาอุดมไซในลาวถึงไม่มียอดและเขาบอกนะครับเป็นตำนานการหายไปของยอดเขาอุดมไซที่กลายมาเป็นภูเขากลางเมืองหลวงพระบางในประเทศลาวครับแล้วเสร็จแล้วนะครับไปพบกับพี่ปอมครับในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนวันนี้พับเห็ดเลยโอ้ยและช่วงหน้ากลับมาครับมาฟังกันว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ยู ไต่จนนิทานเลยจ้า
กาลครั้งหนึ่งในอาเซียน เรื่องเห็ดหัวลิง กาลครั้งหนึ่งนางสีดาต้องการกินเห็ดชนิดหนึ่งคือเห็ดหัวลิง แต่นางกลับบอกหนุมานซึ่งเป็นราชาแห่งลิงว่า ให้ไปเก็บเห็ดหัวเสือบนภูเขาในเมืองอุดมไซมาให้แทน เพราะเกรงจะไปล่วงเกินหนุมานที่เป็นลิงจึงไม่กล้าบอกตรงๆว่าต้องการกินเห็ดหัวลิง หนุมานรับคำสั่งและก็เหาะไปยังภูเขาอุดมไซ หนุมานเก็บเห็ดชนิดหนึ่งมาให้ เมื่อนางสีดาได้เห็น ก็บอกว่าไม่ใช่เห็ดที่นางต้องการ หนุมานจึงเหาะไปยังภูเขาอุดมไซอีกครั้งเพื่อเก็บเห็ดที่นางสีดาต้องการ ไม่นานนัก หนุมานก็กลับมาพร้อมเห็ดที่เก็บมาให้ และเมื่อนางสีดาได้ดูแล้ว ก็บอกหนุมานอีกครั้งว่า นี่ไม่ใช่เห็ดชนิดที่ฉันต้องการกินจ้า หนุมานงุนงงเป็นอย่างมากเพราะไม่รู้จริงๆว่าจะต้องเก็บเห็ดชนิดไหนมาให้นางสีดา แต่แล้ว หนุมานผู้มีไหวพริบและพละกำลังมหาศาลก็เกิดปัญญา จึงบอกนางสีดาว่า ไม่ต้องกังวลนายท่าน ข้ารู้แล้ว ว่าจะนำสิ่งที่ท่านต้องการมาได้อย่างไร แล้วก็เหาะจากไปทันที ไม่นานนักหนุมานก็กลับมาพร้อมกับยอดเขาอุดมไซที่ถูกถอนมาวางเอาไว้หน้าวังและเชิญให้นางสีดาเลือกเก็บเห็ดตามที่ต้องการ ทุกสิ่งที่ท่านต้องการอยู่ตรงนี้แล้วเชิญเลือกเลยพะยะค่ะ นางสีดาจึงให้หญิงรับใช้ไปเลือกเห็ดบนยอดเขาที่หนุมานถอนมานำมาปรุงเป็นอาหารมื้อค่ำเมื่อนางสีดาได้ลิ้มรสเห็ดหัวลิงอย่างที่ต้องการก็ชื่นชมในสติปัญญาของหนุมานและบอกว่าเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดกว่ามื้อไหนๆนับตั้งแต่นั้น ภูเขาที่หนุมานถอนมา ก็ตั้งตระหง่านอยู่หน้าวังในเมืองหลวงพระบาง ผู้คนพากันเรียกเขาลูกนั้นว่าภูสีดา และเรียกสั้นๆต่อมาว่าภูสี
สวัสดีครับมาถึงช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมอีกครั้งแล้วนะครับ หลังจากที่น้องๆได้ฟังนิทานสนุกๆกันไปนะครับวันนี้เรามาพับเห็ดกัน เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอาละ พับครึ่งนะครับ หาเส้นกึ่งกลาง เปิดออกนะครับพับอีกครึ่งหนึ่ง กางออก คราวนี้พับขอบหนึ่งขอบนะครับสมมุติว่าขอบซ้ายเข้ามาที่เส้นกึ่งกลาง เราทำแบบนี้เพียงด้านเดียว จากนั้นพลิกกลับด้าน แล้วก็หมุนกระดาษสักเล็กน้อยนะครับ เมื่อเราพับเป็นบานประตูปิดเข้าหากัน เราก็จะเห็นแถบสีขาวอยู่ด้านล่างแล้วก็แถบสีส้มอยู่ด้านบนนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะพับซิกแซกตรงช่วงนี้ หมายความว่ายังไงหมายความว่าพับแถบสีขาวนี้ขึ้นไปก่อนครั้งหนึ่ง จากนั้นก็พับลงมา เท่ากับว่าเราได้ย่นกระดาษขึ้นไปแบบนี้นั่นเอง ต่อจากนั้นขอบทางด้านข้างตรงนี้นะครับเราพลิก เข้ามาทางด้านใน นะครับ แบบนี้นะครับขอบกระดาษด้านข้างเราพลิกเข้ามาด้านใน ขั้นตอนที่เหลือก็เพียงแค่พับเก็บมุมเก็บมุมทางขวาเก็บมุมทางซ้ายแล้วก็เก็บมุมทางด้านล่างด้วย เมื่อพับเก็บมุมทั้ง4ด้านนะครับเรียบร้อยแล้วเราพลิกกลับมา ก็จะกลายเป็นรูปเห็ดนั่นเองขั้นตอนสุดท้ายน้องๆอาจจะ แต่ง เสริมเข้าไปนะครับเป็นลวดลายเห็ด อาจจะวาดลวดลายกลมๆเล็กใหญ่ต่างกันไป นะครับ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็ดของเรา อย่าลืมติดตามช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้ยเป็นยังไงบ้างจ๊ะสนุกจริงๆเลยใช่นั่นแหละจ๊ะน้องๆโอ้ยแน่นอนครับเพราะรายการของเราเนี่ยมีความสนุกสนานบันเทิงเยอะแยะไปหมดเลยครับแต่ว่ารายการของเรานะจ๊ะไม่ได้มีแค่ความสนุกสนานอย่างเดียวนะจ๊ะที่ธงนี่แหละจะมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับเกร็ดความรู้ของประเทศอาเซียนมาให้ชมกันด้วยโอ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันนะครับซึ่งขอบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนชุดเพื่อให้การแบบว่าเข้ากับบรรยากาศของเขาด้วย <laughs> งั้นแล้วหลังจากนั้นนะจ๊ะเราจะได้สนุกกันต่อกับการประดิษฐ์ของเล่นกับทิโน่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นวันนี้จะทำตกสนุกจากท่ากันเลยทีเดียวเชียวโอ้ยสรรหาวิธีจริงๆนั้นคุณโน่เนี่ย <laughs> งั้นพาพร้อมกันแล้วนะจ๊ะไปชมกันเลยครับไปเลยจ้า <laughs> เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศลาว ชุดประจำชาติ ผู้ชายนะจ๊ะเขาก็จะสวมเสื้อแขนยาวคอตั้งคล้าย ชุดไทยพระราชทานนุ่งโจงกระเดน ส่วนผู้หญิงนะจ๊ะเขาก็จะสวมเสื้อคอกลมแขนกระดอกหรือแขนยาวมีท่าสไดท่าเฉียงกล้าวผมขึ้น นุ่งท่าสิ้น อาหารประจำชาติ ก็จะเป็นซุปไก่ เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวลาวประกอบด้วยสมุนไพรหลายชนิดเลยนะจ๊ะนี่ทั้งตะไคร้ไตสาระเน กระเทียมหอมแดงจึงเป็นหนึ่งในเมนูอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดแล้วก็นิยมรับประทานกับข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ย ดอกไม้ประจำชาติจ้ะ ก็คือดอกลีลาวดี เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดอกจันตาลาว นี่กลีบดอก5กลีบ ดอกนี้หลายสีสันตามสายพันธุ์และส่งกลิ่นหอมกระจายไปทั่วเลยจ้ะ สัตว์ประจำชาติ ช้างเอเชียสายพันธุ์อินเดีย เป็นช้างป่าที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของลาวปัจจุบันนะจ๊ะเหลืออยู่น้อยมากเลยในลาวนะจ๊ะ การทักทายกัน เขาจะทักทายด้วยการไหว้หรือภาษาลาวเรียกว่านบ ประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญ ประเพณีบุญร่างไทร ก็จะจัดขึ้นในช่วงของเดือน 6 หรือเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคตินะจ๊ะซึ่งก็จะเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูฝน และเป็นฤดูกาลของการทำนาปีจึงจัดเทศกาลนี้ขึ้นเพื่อบูชาหลักเมืองและขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ปัจจุบันเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและสร้างความสามัคคีระหว่างกันด้วยนะจ๊ะ
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ ปกสมุดทำจากผ้า
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โม่อีกแล้วนะคะ ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่น วันนี้พี่โม่จะมาสอนทำปกสมุดค่ะทำจากผ้าค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นปกสำหรับเอามาห่อสมุดอีกทีหนึ่ง ตอนเรา ทำก็คลี่มาจะเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกเลยค่ะสมุดมานะคะ แล้วก็ ขนาดของผ้าที่จะใช้เราวัดจากสมุดจากสันปกนะคะ ขนาดเท่านี้แล้วเราพับเป็นแนวเพื่อเราจะเตรียมตัวเอาไว้ตัดก่อนนะคะ อาจจะเกินมาข้างๆสักครึ่งเซนค่ะ แบบนี้ พอเราได้ขนาดแล้วเดี๋ยวเราตัดผ้าเลยค่ะ ตอนนี้เราตัดมาจะเป็นชิ้นยาวแบบนี้นะคะ เราก็เอาสมุดมาค่ะ แล้วกางสมุดออกเพื่อให้รู้ว่าผ้าที่ใช้ทั้งหมดจะเป็นขนาดเท่าไหร่ คือกางแบบนี้เลย แล้วก็ ทาบลงไปดูค่ะ แล้วก็น้องๆจะเห็นว่าจะต้องมีส่วนเกินตรงนี้นิดนึงค่ะ เพื่อเวลาเราเย็บแล้วมันอันนี้มันจะพับให้อยู่ในด้านในของปก ประมาณแบบนี้ นะคะ เราจะเผื่อไว้สักประมาณเนี่ย2 เซนหรือ3 เซนก็ได้ค่ะ พอได้ขนาดแล้วเราก็ ตัดเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราเย็บค่ะ เราก็จะเย็บกลับด้านนะคะ การที่เราเย็บด้านในเนี่ยเพื่อว่าเวลาเราโชว์กลับด้านออกมาอีกด้านหนึ่งอ่ะ ด้านนั้นก็จะไม่เห็นรอยที่เราเย็บเป็นด้ายอยู่นะคะ ก็จะได้ด้านที่อยู่ข้างนอกก็จะสวยนะคะ เสร็จแล้วเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราเอาสมุดมาวางนะคะ แล้วก็น้องๆ พับครึ่งผ้าค่ะ เอาปกเนี่ยค่ะ สอดเข้าไป ในผ้าที่เราเย็บ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาปกสมุด แล้วก็สอดเข้าไปด้านนี้ แล้วก็พับแล้วดึงให้ตึงนิดนึงตอนนี้มันก็จะข้างหน้าก็จะเรียบแล้วนะคะตึงนิดนึงละ โอเคทีนี้มาด้านหลังก็จะเหลือข้างนี้อีกข้างใช่ไหมคะ เราก็พับเหมือนเดิมแล้วก็เอากระดาษ ปกเนี่ยสอดเข้าไป ทำแบบเดียวกันที่ทำปกข้างหน้าเลยค่ะ แล้วดึงให้ตึง นี่ค่ะตอนนี้เป็นอย่างนี้ละ ทีนี้อันนี้อาจจะ เรียบไปสักนิดนึงอยากให้มีลวดลายหน้าปก เดี๋ยวเราเอาเศษผ้าเนี่ยค่ะสีมาใช้จะได้ ใช้ของเศษให้เป็นประโยชน์นะคะ วันนี้พี่โม่วาดเป็นรูปต้นไม้เป็นก้อนต้นเป็นเหมือนพุ่มไม้นะคะสองพุ่มเล็กกับใหญ่แบบนี้ พอเราวาดได้แล้วเราก็เอามาตัดแล้วค่ะ พุ่มใหญ่นะคะแล้วก็มีพุ่มเล็ก ทีนี้พอเราได้ชิ้นเล็กแล้วเราก็มาวางดูว่าตำแหน่งที่เราจะวางบนปกจะประมาณไหนดี ตำแหน่งก็จะประมาณแบบนี้ค่ะ พอเราได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเราก็ติดกาวค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ น่ารักไหมคะ อันนี้เราอาจจะทำเป็นของขวัญให้เพื่อนนะคะวันเกิดไม่ต้องไปซื้อของขวัญเป็นความภูมิใจของเราว่าทำให้เพื่อนเองเพื่อนก็มีความสุขที่ได้รับฝีมือจากเราไปนะคะ สำหรับน้องๆที่มีของเหลือใช้ที่บ้านนะคะเก็บเอาไว้อย่าเพิ่งไปทิ้งนะคะ คราวหน้าพี่โม่จะมาสอนอะไรต่อเดี๋ยวเรามาคอยติดตามกัน สำหรับวันนี้เวลาของพี่โม่หมดแล้วค่ะ พบกันใหม่ช่วงหน้า
น้องๆจ้ะพี่ต้นยังมีนิทานสนุกๆอีกเยอะเลยนะจ๊ะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันต่อเลยครับไปเลยจ้า
สุนัขจิ้งจอก หมาป่า และสิงโต กาลครั้งหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกและหมาป่าเป็นเพื่อนกัน และสัญญาว่าจะช่วยกันออกล่าเหยื่อ วันหนึ่งพวกมันจับไก่ป่าได้ตัวหนึ่ง ทั้งสองต่างก็อยากได้ไก่ป่าไว้เพียงผู้เดียว แต่ด้วยเห็นแก่คำสัญญาและมิตรภาพ หมาป่าจึงพูดขึ้นว่า
ข้าจะให้ไก่ตัวนี้แก่เจ้าแล้วกัน เพราะเจ้าน่ะดูหิวโซเหลือเกิน
สุนัขจิ้งจอกจึงตอบไปว่า
เจ้ากินไก่ตัวนี้เถิด ข้าไปหาตัวใหม่ได้
ขณะนั้นเอง สิงโตตัวใหญ่เดินตรงมาที่สุนัขจิ้งจอกและหมาป่า เจ้าสุนัขจิ้งจอกกลัวว่ามันจะถูกทำร้าย จึงรีบพูดอย่างนอบน้อมขึ้นว่า
ข้าช่างโชคดีที่ได้พบกับท่านราชสีห์ ข้ามีไก่ป่าตัวใหญ่มาให้ท่านด้วย
สิงโตจึงคาบไก่เดินตรงไปหาสุนัขจิ้งจอก แล้วสุนัขจิ้งจอกก็พูดขึ้นว่า
ท่านราชสีห์ผู้น่าเกรงขาม ไก่ป่าตัวนี้คงบรรเทาความหิวของท่านไม่ได้ สิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ท่านหายหิวได้คือหมาป่าตัวนั้น มันจะทำให้ท่านอิ่มท้องไปหลายวันเลยล่ะ
เมื่อสิงโตได้ยินสุนัขจิ้งจอกพูดเช่นนั้น มันก็กระโจนเข้าใส่สุนัขจิ้งจอกและฆ่ามันทันที จากนั้นเจ้าสิงโตก็โยนไก่ป่ากลับคืนไปให้หมาป่า แล้วพูดว่า
บางทีเพื่อนของเจ้าอาจจะไม่ได้จริงใจกับเจ้าเสมอไปหรอก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีคำว่ามิตรแท้ในหมู่คนพาล
โอ้ยกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะจ๊ะต้นตกลงนะจ๊ะที่ลาวเนี่ยก็นี่ภูเขาชื่อเขาควายซึ่งถือว่าเป็นที่ฝึกวิชาคาถาอาคมและไสยศาสตร์ของเราจอมขมังเวทโดยเฉพาะเรื่องนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่อง จริงครับเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยโอ้โหใช่ครับน้องๆครับเพราะป่านี้นะครับเป็นป่าที่เขาบอกว่าเต็มไปด้วยถ้ำและความลึกลับครับจึงทำให้เหมาะสำหรับเป็นที่ฝึกวิชาของเหล่าจอมขมังเวทอย่างมากมายเลยครับโอ้โห ดีจริงๆด้วย อ่ะน้องๆครับดูรายการจบแล้วอย่ามัวแต่กินขนมนะครับแหมบางคนนี่กินขนมทุกวันเลยเจอเงินหมดเลยนะอันนี้ไม่ดีนะครับแล้วก็ฟันอาจจะผุได้ด้วย เราควรที่จะต้องรู้จักพอด้วยนะจ๊ะซื้อขนมอะไรเนี่ยต้องรู้จักให้พอดีกับตัวเองนะครับในงานสุดท้ายเงินหมดในรู้ตัวด้วยนะจ๊ะ แต่สำหรับใครนะจ๊ะที่อยากจะได้นิทานซีๆแล้วก็วันนี้ที่ธงนี้นิทานมาแจกอีกแล้วจ้า และนิทานที่จะแจกในวันนี้ก็คือติ้ง นี่เลยครับ เรื่องดูสินั่นอะไร ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากนะครับที่มอบให้กับเราครับขอบคุณครับและก็เล่นต่อไปติ้ง ป่วนโลกแห่งเกมนะครับอันนี้ก็เป็นฉบับหนังสือการ์ตูนนะครับเป็นความรู้พัฒนาตัวเองนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เล่นต่อไปนะจ๊ะติ้ง เบสโลมาน้อยผจญภัยใต้ทะเลครับต้องขอขอบคุณบริษัท C Education จำกัดมากครับขอบคุณครับขอบคุณเคสและเล่นต่อได้ติ้ง ชุดบอร์ดเปิดประตูความรู้สู่ประชาคมอาเซียนครับอันนี้ก็เป็นฉบับการ์ตูนนะครับขอบคุณมากครับสำหรับบริษัทสกายบุ๊กด้วยนะครับขอบคุณเจ สำหรับน้องๆคนไหนนะจ๊ะที่อยากจะร่วมสนุกนะจ๊ะ ก็ง่ายเหมือนเดิมนะจ๊ะน้องๆก็เล่านิทานเลยและให้คุณพ่อคุณแม่ทายเต้นคลิปก็ได้นะจ๊ะแล้วไปอัพบน YouTube แล้วอย่าลืมนะจ๊ะครับเอาลิงก์นะจ๊ะไปแชร์ที่ Facebook ของเราด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้กระเป๋า <laughs> จากพี่โม่นะครับในช่วงการประดิษฐ์ของเล่นแล้วก็เรายังมีแจกกันอยู่เหมือนเคยครับและนั่นก็คือกระเป๋าใบนี้นี่เองนี่เลยจ้ะ กติการ่วมสนุกนะครับง่ายมากนะครับ น้องๆเพียงแค่ประดิษฐ์ของเล่นครับจากของเหลือใช้ครับและถ่ายรูปไว้นะจ๊ะแล้วเอามา โพสต์ที่ Facebook ของเราครับอันไหนที่น้องๆทำมาแล้วแบบโอ้อยากทำก็ทำมาเลยนะอันไหนที่พี่โมดูแล้วอู้ชอบมากเลยรับไปเลยครับกระเป๋าสวยๆจากเราไปนะครับ <coughs> อ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการนิทานอาเซียน <laughs> วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า นะกดไลค์กันด้วยนะจ้า <laughs> คราวหน้าเสนอเรื่องนิทานลาวเป็นนิทานจากโลกตะวันออกนะจ๊ะเรื่อง เจ้าขี้เกียจสลังยาวและอย่าลืมนะจ๊ะในช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนที่ตอนจะนาสอนทัดเตียงโอ้ยหนูเราทัดกันสุดยอดขึ้นทุกวันนะจ๊ะน้องๆ <laughs> และใครที่อยากจะมีความรู้เกร็ดความรู้อาเซียนแล้วก็เราจะมาสร้างความรู้เกี่ยวกับประเทศลาวแล้วน่าสนุกกับการประดิษฐ์ของเล่นกับทิโนเราจะมาทำกล้องถ่ายรูปโอ้ยใครทำเสร็จแล้วสอนที่ธงด้วยนะอยากดู <laughs> และอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะจ๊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 ะ